สุดท้ายทุกชีวิตก็ต้องจากกัน อันนี้เป็นคำเกริ่นสำหรับ blindradio ในคลิปคลิปนี้นะครับผม เอ่อ ทุกชีวิต ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ ไม่มีความจีรังยั่งยืน ทุกๆคนจะต้องพลัดพรากจากกันอยู่ที่ว่าจะจากเป็นหรือว่าจากตาย อืม มันก็เหมือนกับคำพูดขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวไว้ว่า ทุกอย่างมีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป บางคนบอกว่า เอ๊ะ ทำไมวันนี้แทนมาแปลกจัง มาถึงขั้นแบบหลักพระพุทธศาสนาเลยเหรอ จะบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่ได้พบหรือเผชิญกับปัญหา ก็จะใช้กฎอันนี้แหละที่คอยนำพาตัวเองให้ผ่านพ้นในช่วงจังหวะนั้น หรือความทุกข์นั้นมาได้ หลายๆครั้งที่เวลาเราจะได้เผชิญกับปัญหาหรือว่าความทุกข์ แน่นอนผมเองก็ไม่ใช่คนที่ว่าจะมีสติได้ดีมากสักเท่าไหร่ แต่ทุกๆครั้งก็ต้องพยายามอยู่กับตัวเองให้ได้มากที่สุด แล้วก็มองอารมณ์ของตัวเองในสภาพนั้นๆว่า อืม ตอนนี้เรา เรามีความทุกข์นะ เราท้อนะ เราไม่ไหวแล้วนะ คือต้องอยู่ดูตัวเองแบบนั้นไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ กับอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น แล้วก็คงสภาพอยู่ใน ในสภาวะช่วงเวลาอาจจะเป็น ห้า นาที ยี่สิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง ครึ่งวัน ทั้งวัน จนสภาพความทุกข์หรือว่าความเครียดนั้นหายไป ทีนี้เรามาเข้าเรื่องที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ว่า ทุกคนจะต้องพบกับการจากลา ในวันนี้แทนขออนุญาตไม่พูดถึงในมุมมองของผู้อื่นที่เขาจะจากเราไป แต่ขอมาพูดในมุมของตัวเราเองที่จะจากคนอื่นไป ไม่ว่าจะเป็นสภาวะไหนๆ จะเป็นจากเป็นหรือว่าจากตายก็ตาม มัน หนีไม่พ้นเนาะ ใช่ไหมครับ มันเป็นกฎของธรรมชาติ บางคนอาจจะ เรียกว่ามีเซนส์ทางตัวเอง มีเซนส์ในที่นี้หมายถึงว่ามีโรคประจำตัว มีความทรมานในตัวเอง ทำให้รู้ว่า ตัวเองน่าจะอยู่ได้ไม่นานหรอก แล้วก็ บอกจากลาโลกนี้ไป ทุกอย่างมันคือ ความไม่แน่นอนเนาะ <laughs> สำหรับแทนเองแล้ว ถามว่าทุกวันนี้ ใช้เซตหรือเป้าหมายอะไรในการดำรงชีวิต ส่วนตัวแทนแทนมองว่าแทนอยากที่จะ อยู่อย่างสบายใจ ไม่ใช่ อยากอยู่อย่างมีความสุขนะ มันต่างกันนะครับ ระหว่างความสุขกับความสบายใจ ความสบายใจคือ อย่างเช่นในขณะนี้ที่ผมกำลัง พูดให้ทุกๆท่านฟังอยู่เนี่ย คือผมสบายใจที่ผมจะได้พูด ผมได้อยู่ใน ในพื้นที่ของตัวเองที่ไม่ต้องไปสร้างภาพว่าผมเป็นคนยังไง ผมรู้สึกยังไง อันเนี้ย ณ ตอนนี้คือผม ผมสบายใจ ซึ่งความสุขของแต่ละคนมันก็อาจจะ แตกแยกออกไปเป็นหลายองค์ประกอบ อาจจะเป็นความสุขที่ได้ กินอาหารชนิดนี้ อาจจะเป็นความสุขที่ได้ออกกำลังกาย เป็นความสุข ที่ได้นอนหลับนอนฝันดี หรือว่าจะเป็นความสุข ที่ได้อยู่กับคนที่คุณรัก ทุกอย่างมันคือความสุข ซึ่งมันเป็นนิยามของแต่ละบุคคลว่า ความสุขของแต่ละคนเป็นยังไง ที่แทนบอกว่าแทนอยากอยู่กับความสบายใจ เพราะว่า ความสบายใจมัน มันหายากนะ สำหรับ สังคมในปัจจุบันนี้ ซึ่ง บางทีเราคิดว่าเราได้นั่งอยู่ข้างใครสักคนหนึ่งแล้วเราจะ มีความสบายใจ เราอาจจะคิดไปก่อนว่า อืม มัน มันสบายใจเนาะ แต่พอเราได้ไปนั่งจริงๆ ได้ไปคุยจริงๆ มันอาจจะ ไม่ได้สบายใจอย่างที่เราคิด ดังนั้นแล้ว ถามว่าเป้าหมายในการดำรงชีวิตของแทน ณ ตอนนี้ก็คือ เนี่ยแหละครับ คือต้องการหาความสบายใจแล้วก็ อยู่กับความทุกข์ให้ได้ มันมี เรื่องราวเรื่องราวหนึ่งที่ แทนอยากจะเล่าให้ทุกๆคนฟัง สมัยแทนเรียนตั้งแต่ปีหนึ่ง ที่มหาลัยตั้งแต่ยังไม่พิการ ผมมีเพื่อนคนหนึ่ง ก็สนิทกับเขามากนะ ไปไหนไปกัน ไปกินข้าว ทุกอย่างเรา ไปกันเป็นเหมือนดูโอเลย อยู่มาวันหนึ่ง เรารู้สึกไม่พอใจเขา แล้วเราก็ เงียบไปเฉยๆ ด้วยเหตุผลส่วนตัว มันมีวันหนึ่งที่ผมจำได้ก็คือเหตุการณ์หนึ่งก็คือเราได้นั่งเรียน โต๊ะติดกัน เพื่อนคนนี้หันมาถามผมว่า มึงโกรธกูมากไหมแทน เขาถามด้วยสีหน้าที่ทุกวันนี้ผมยังจำสีหน้าเขาได้เลยก็คือ น้ำตาเขาไหล วันนั้นผมจำได้ว่า ผมตอบไปแค่ว่าผมไม่เป็นไร มันเป็น เหตุผลไร้สาระ ซึ่งณตั้งแต่วันนั้น ผ่านมา สิบปี ปีที่แล้ว ผมจำวันเกิดเขาได้ คือวันที่ สิบสาม เมษายน เราก็ ก่อนหน้าหนึ่งวันเราทักไปหาเขา ซึ่ง เรามีคอนแทคใน Facebook แต่เราไม่ได้เป็นเพื่อนกัน เพราะเราจะเราจำเราจำชื่อเขาได้ พอเราทักไป Happy Birthday เขา ประโยคแรกที่เขาตอบเรากลับมาก็คือ มึงเชื่อไหมกูนั่งร้องไห้ กับประโยคที่มึงทักมาว่า Happy Birthday มันเหมือนเป็นการปลดล็อก ตลอดระยะสิบปีที่มันมีคำถามในใจตัวเองว่า มันผิดมากขนาดนั้นเลยเหรอ นี่คือ นี่คือเหมือนคนที่เขารอเรา เพื่อให้ไปปลดล็อกในชีวิตเขา เราได้มีโอกาสที่จะปรับทุกข์แล้วก็ ยังทักทายหากันจนถึงทุกวันนี้ เพื่อนคนนี้นิสัยดีมาก ถามว่านิสัยดีมากเพราะอะไร ผมจำได้ไม่เคยลืมตอนปีหนึ่ง ผมสอบ ได้คะแนนต่ำมาก คือมันเหมือนเรายังไม่สามารถ ปรับพื้นฐานในการเรียนปริญญาตรีของเราได้ เพื่อนคนนี้เป็นคนเอาภาชนะมาซับน้ำตาให้ผมอะ มันมีจะมีคนสักกี่คนที่จะกล้าทำแบบนี้กลางที่ สาธารณะ ทุกวันนี้ก็ได้แต่เป็นห่วงเขาอยู่ห่างๆด้วยความที่ว่าเขามีครอบครัวไปแล้วนะครับ แล้วก็ การงานก็ค่อนข้างที่จะ หนักหนาสาหัสเลยทีเดียว ส่วนตัวผมเองมันก็เหมือนได้ปลดล็อกเรื่องที่มันค้างคาใจว่า ความโกรธ ความเกลียด ท้ายที่สุดแล้วมันก็ มันก็ต้องหายไป แต่มันควรจะต้องหายไปใน ในสภาวะที่เรายังสามารถ ติดต่อเขาได้ สามารถบอกเขาได้ พูดให้เห็นภาพชัดๆหมายถึงว่าถ้าวันหนึ่ง ผมเองผมเกิด ตายไป แล้ว ผมไม่ได้บอกเขาในเรื่องนี้ เขาเองก็จะติด แล้วก็ฝังใจกับเรื่องนี้ไปตลอด ส่วนผมเองณตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าตายไปจะมีความรู้สึกอะไรหรือเปล่า แต่มันก็จะเป็นความเสียใจแล้วก็เสียดายที่ไม่ได้บอกเขาเช่นเดียวกัน ผมว่าชีวิตคนเรามันสั้น สั้นมากจนบางที บางทีเราอาจจะไม่เหลือเวลาให้โกรธใครหรือเกลียดใครก็ได้ ผมไม่รู้ว่าคนที่ฟังผมอยู่จะคิดเหมือนผมหรือเปล่า ส่วนตัวผมเองผมเจอปัญหาอะไรมากมายในชีวิต เจอจนบางทีก็มีความรู้สึกว่า มาสิ เอาอีกสิ เอาเลย อยากซ้ำเติมอะไรเอาเต็มที่เลย จนเราเหมือน เราจ้องมองดูกับปัญหา แล้วก็ให้มันผ่านพ้นไป ท้ายที่สุดนี้ ผมอยากจะบอกว่า อยากให้ทุกคนใช้ชีวิตให้ คุ้มค่ามากที่สุด มีความสุขและความสบายใจอย่างที่คุณเป็น ท้ายที่สุดนี้ ใครทำดีกับเราไว้ จงจำ ส่วนเราทำดีกับใครไว้ จงลืม เวลา คุณรักใคร หรือ มีคนรัก อยู่ข้างๆคุณ หากคุณได้มีโอกาสกอดเขา จงกอดเขาให้ได้นานที่สุด แล้วทำอ้อมกอดของเขา ที่มาจากของคุณ ทั้งสองรวมกัน ให้มันมีความอบอุ่น และเป็นกอดที่สำคัญที่สุด ถ้าจะให้ผมพูดขยายความมันก็ อาจจะขยายความได้ไม่รู้จบ แต่ผมอยากจะบอกว่า ผมอยากให้ทุกๆคนใช้เวลาให้เต็มที่ เพราะเราไม่รู้เลย ว่าอีกกี่นาทีข้างหน้า ในวันพรุ่งนี้ จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรา แม้กระทั่งแทนเองที่นั่งพูดอยู่ณตอนนี้ พรุ่งนี้อาจจะไม่มีผมก็ได้ ไม่มีใครรู้ ผมเองก็ไม่รู้ แต่วันนี้ผมมีความสุข และมีความสบายใจ ที่ได้คุยกับทุกคน